ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นครับผมเนาะวันนี้ มาติดตาม รับชมรับฟัง พ่อเพชรไก่ย่างครับผมเนาะได้ยินข่าวว่า ได้คักได้เนี่ยแล้วพี่น้องเนาะฝันได้คักได้เนี่ยแล้วพี่น้องเนาะก็เลยถือโอกาสมาติดตาม แนวทางเด้อพี่น้องเด้อได้ยินข่าวว่าฝันเม็ดเดียวเท่านั้นสำหรับพ่อเพชรไก่ย่างสิเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ครับผม
เอาสวัสดีครับไม่อีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไม่อีกแล้วครับโอ้ยตามคนดังเนาะ
เออครับผม
สวัสดี
เออ
เออ
ตำบักหุ่งแซ่บหลายบ่
เออตามห้องแซ่บไรกัน
อ่า กินอิ่มแล้วบ่เขา
ไม่
เออ
มาฮอดกันนั่งก้อนเนาะไก่ย่างตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วแซ่บหลายไปไกลมันได้ก็ต้องวนกลับขึ้นมาคือเก่า
ตำหุ่งไก่ย่าง
เออ
เอออ่า
คือฮอด
อ่ากินอิ่มกิน
คือฮอดกับเขาแซ่บนี่ล่ะ
กินอิ่ม
จะเฮ็ดแซ่บเด้อทีหลังเด้อ อืม
โอ้ยก็ไม่กินดูโพด
โอ้มันแซ่บเนาะ เฮ็ดจังไหนต้องแวะมาล่ะแซ่บน่ะคิดฮอดแห้งคิดฮอดกับเขาแซ่บ
บ่ บ่ฮู้ติคนต่ำเมื่อย
อืม อันนี้บ่ฮู้เด้ออันนี้ขอให้แซ่บอย่างเดียวเออ
บ่ อ๋อแวะมาโลดอ่ะขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวมากินข้าวกินปลาก็ได้
เออครับผม ครับผม
อ่า
ครับผม
เออกินบ่มีปลาก็กินตำหุ่งไก่ย่างอันละ
เออ
เออลืมตำบักหุ่งไก่ย่าง
เออ
เอา
เออ
อิ่มแล้วสิเว้าความฝันให้ฟังแน่
เออ
ป๊าด
เอาฝันว่าจังไหนเกาะบัดนี้ ฟังบัดนี้ความฝันนะครับ เอฟ ซี ครับ
เอ่อเนื่องมาจาก
โอ้
อืม
เอ่อ เนื่องมาจากว่าเมื่อ
อ่า ออกคลิปไปคลิปที่แล้ว
เมื่อ ออกคลิปออกคลิปไป
อ่า
อืม
คลิปที่แล้วนี่
อืม
คือ มัน สองศูนย์
อ่า
โอ้
เจ็ดศูนย์
โอ้ที่ปล่อยไป
ห้าศูนย์เนาะ
เออแมนอยู่
อ่า
เออที่ปล่อยไปนะ
ครับ
ครับ
ที่นี่เอา
ผม
อืม
เอาเลขตัวนี้ล่ะ
อืม
ซึ่งนี่ล่ะมามา
ไปเสี่ยงฝันติ
อ่ามานอนสิ
ป๊า
คือมันก็มาฝัน
ด
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่บัดนี้
โอ
โอ้
อ่า
้ฝันเมื่อคืน
โอ้ล่าสุดเลย
เออมันฝันว่าได้ของ
อืม
ได้ทอง
โอ้
หลังจากที่หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้ว
ครับผม
เออ
หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้ว
อ่า
เอาฝันว่าได้ทอง
เออ
อ่า
ได้แหวนแหวนทอง
ปาด
ถูก
โอ
ทู
้
กัน จกเอาอยู่ในขี้ตมเด้
โอ้
คมลงจกในขี้ตมจกขึ้นมา
อ่า
อืม
เป็นแหวนแหวนมุ่งใหญ่เด้เดี๋ยวมามาบ่ได้ล่างเด้
เออเออ
ไม่ได้ล้าง
เป็นทองอ่า
ขนาดนี้กี่ตรงอะไร
แต่ว่าเหลี่ยม
อ่าจกไปไม่ก็น่าจกไปอีกดึงขึ้นมาอีก
เออ เออ
เป็นแหวนมุ่งใหญ่เอามาใส่ เอามาใส่มือเจ้าของล่ะ
เออ
อืม
อ่าบาดนี้จกลงไปอีกเทียที่สาม
เออ
ดึงขึ้นมาอีกได้อีก
โอ้โธ่
ได้แหวนสามวง
คืนน่ะนะ
ปาดทู
มือคืนนี่ล่ะ
ป๊าดโธ่
เออ
มือคืนนี่ล่ะ
จบสามเทีย
แม่จกสามเทียได้แหวน
ติดแหวนขึ้นมาน้ำมือทั้งสามวงเลย
อ่า ก็เลย เอาเอามาสวมเบิงสวมใส่นิ้วเบิง
ปาดทู
อืม สามวง
แล้วก็ได้ดึงออกแล้วก็เลยกำเอา
โอ้
ฮะ
โอ้โหมันสวมได้แล้วก็เลยถอดไว้
แมน
เขาได้วัดสวงเลยบ่ในมือ
เลยเลย
แมน
โอ
อืม
โอ้
พอ้ดีกันปั๊บเลย
เขาแมน
แต่ละนิ้วแต่ละวง
แมน
อืม
ทีนี่ผมว่า
อ่า
เอ๊ะ มันสิบ่ มันสิบ่เป็นเลขตัวที่เฮาเสี่ยงนี่บ่
โอ้ยจักเหลียวบัดนี้
ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อ
เออ
ลองเสี่ยงเบิ่งเบิ่งเด้อเอฟ
โอ
ซี เด้อเพื่อเพื่อเพื่อ
ครับผม
้
คิดว่ามันน่าบ่สองศูนย์เจ็ดศูนย์หรือห้าศูนย์นี่ล่ะ ที่ปล่อยคลิปออกไปเห็นบ่
อ่าอ่า
มันแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมี
อืม
หยังสองสี่ห้าอยู่แม่นบ่มีสองสี่ห้า
สองสี่ห้าเออ
ตัว
อยู่เด้
อ่าอ่า
เออแมนอืม
ต่องวด
เออมันฝันตองว่าน่ะสองสี่ห้า
อื ม
เอาสองสี่ห้ามาเสี่ยงมัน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 มาได้อันตัว
อืม
อ่าฝันว่าอ่าแม่นที่ว่าขาขาคนตาย
ตำรวจจับ
เออ
เออ
เออฟันอีดาบฟันเขาตายแม่นบ่
เออเออเอออืมแมน
อ่าอ่า
คนตายก็เป็น ผู้ชายตายก็ห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
เออเออ
อื
อืม
เออแต่ว่าเขาก็บอกว่า
ม
เออ ไอ้คดี
อืม
นี่มันยี่สิบปี
เออ
อ่า
อืม
อ่าอายุเจ็ดสิบปีเจ้าจังสิได้ออก
เออ
เขาว่าจั่งซี้
เออ
เออเออ
คลิปที่แล้วเด้เนาะ
ครับผม
ครับผม
ที่เขาออกไป
อืมก็เลยมีสองเจ็ดศูนย์
เออ นั่นล่ะก็เลยมีสองศูนย์เจ็ด
อืม
เออก็เลยมีสองศูนย์มีเจ็ดศูนย์
ศูนย์ ห้าศูนย์
มีห้าศูนย์
อืม
ที่นี่ เอาตัวนี้น่ะมานอนเสียงเบิงเมื่อคืนนี้มันเป็นวันเนื่องจากว่ามันเป็นวันพระ
ครับผม
ครับอืม
เมื่อคืนวันพระอันบอกผมก็เลยเอ่อไหว้พระไหว้หยังแล้วก็นอนนอนเสียงเบิง
เออ เออ เออ
มันเป็นสิละนอนผู้เดียวมักจะฝันแม่น
เออ
โอ้
อ่า
แล้วสิได้นอนผู้เดียวตัวนี้
อ่า
นอนผู้เดียวมักจะฝันแม่น
เออ
อ๋อไม่
เออ
ว่าวันนั้นเลยบัดเนี่ยนอนผู้เดียวอีหลี
เออ เออ
มี
เออ
ทั้งทีเนี่ยมันก็เป็นทีแบบ
อืม
อ่าสามเหลี่ยม
อ่าตีธง
สามเหลี่ยม
อ่าทีสามเหลี่ยม
โอ
เป็นทีอ่ารู
สามเหลี่ยม
้
ปรูปธง
มหาเฮง
ครับ
รูปธง
อ่า
รูปธงชัย
โอ้ครับผม
ครับผม
อ่าเนี่ย เป็นการลงไปเนี่ยเห็นบ่
อ่า
อ่า
อืม ทางพุ่นว่า
ครับ
ทางพุ่นไปวัดคำชะโนดเด้
อ่า
ครับผม
อ่าทางนี่มันจะไปวัดดงน้องตาลเด้
เออ
อ่า
อ่าไปมาเมื่อเมื่อก็แวะมากินเขา
เออ
กินข้าวจบตรงไหนก็
กินตะมงหงก็ยัง
เออเอา
เออ
แวะไปแวะ
อยู่
อ่า
มามาหอดปุ๊บเนี่ย
ไสก็ลายบ้าน
กินอิ่มแล้วก็ให้ให้เลขพร้อม
อืม
อยู่จุดใดของระหว่างคำชะ
เด้อ
เออ
บ่แม่นว่าให้เลขหรอกบอกความฝันให้ฟัง
โนดกับ เออ
อ่าเราความฝัน
ให้แนวทาง
เว้าความฝันให้ฟัง
อืม
เพื่อผู้ใดมักน้ำคือกัน
ครับผม
แม่น
อืม
ตำบักหุ่งอยู่ไสก็ตำบักหุ่ง
ห่วยอยู่บ้านย่างซ่องนี่เนี่ยบ้าน
อืม
อ่า
ยางซอง
อ๋อบ้านยางซอง
ตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
อืม
อ่
ครับผม
อ่าร้านพ่อเพชร
า
ครับผม
ส้มตำแซ
สังเก่ตง่ายๆมันจะมีไอ้
บแซ่บ
โอ้
มาแต่มาแต่เอ่อนาบัว
เออ
มาแต่ทางคำชะโนดมาเนี่ย
ครับอืม
มาหอดบ้านนาบัวมัน
ครับ
บ้านยางซ่องทางเขายางซ่องซ้ายมือมีต้นน้ำสาดอก
ครับผมสังเกตเห็น
ต้นจามจุรีใหญ่
อ่า
ป้าย
งานตามจุลีบ่
อ่าเห็นสังเกตเห็นป้ายไก่ย่าง
อ่า
พ่อเพชร
แม่นส้มตำอุดร
ส้มตำอุดรนะครับพี่แวะไปกันมากครับ
เขียนไว้นะ งาน เอาพ่อใหญ่เพชรพ่อใหญ่หัวงอกๆเนี่ยยืนย่างอยู่เนี่ย
ครับผม มีผู้เดียวเป็นบ่ครับ
อ่ามีทั้งลูกพี่ลูกน้อง
<laughs> เออคือว่า
อืม
ตัวพ่อเพชรฟันเมื่อคืนนี้
มี
พ่อเพชรก็เลยว่า เป็นเลขที่ปล่อยไปนี่
ครับ
คงสิมาคู่ใดคู่หนึ่ง
ฮะล่ะลองเสียงเบิ่ง น่าจะ
ครับ
น่าจะเข้าแล้วล่ะ
ครับผมอืม
อืม
อ่า
แต่ว่า
คิดว่าคิดว่า
ค่ะ
เลขคลิปที่ที่ออกไปนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
มันต้องเข่าแน่นอน
อืมอืม
เพราะว่าฝันได้ท่องมันบ่
อืม
อืมอืม
ครับผม
ฝันว่าได้ได้แหวนแหวนทอง
อืม
สองสามวง
ครับ
ดึงจากขี้ตมขึ้นมาโดยบ่ได้ล่างเหลี่ยมมากๆเป็นไหม
เออ
อ่า
ติดดินขึ้นมาเลย
มันแปลกไหม
อ
นั้นแปลก
เออื
ม
แต่ว่าติดดินขึ้นมาเลยว่าเถอะ
งั้นบ่
ขี้ตม
ดึงจากตมขึ้นมาเนี่ย
เออมันก็ดินนั่นแหละขี้ตม <laughs> เออจากขี้
เออเออจากจาก
อ่า
ตม
อ่าจากขี้ตม
ดินขี้ตมมันได้ติดขึ้นมา
มา
โอ้เรียมภาพภาพเลย
ดึงขึ้นมาเหลี่ยมมามาอยู่บ่ได้ล่าง
ครับผม
อืม
ใส่ได้เลย
ครับผม
อืม
ดึงออกมาเลยก็เลยกำเอา
อืม
โอ้ได้ทอง
กำเอา
ได้ท้อง
แต่ว่า
สามวงเลยเด้
สามวง โอ้แหวนแหวนขออภัย
เอ้า
เออ
ยังอีกอาจารย์สบาย
อืม
คือว่าสองเจ็ดศูนย์เขาก็บ่ได้ลง
จังเดี๋ยว
ถ้าได้ลงก็สองศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์
เออมันสิอยู่แน่ล่ะมันสิออกหันละ
มาอยู่ได้หันอ่า
อ๋อเนาะครับเนาะอืม
โอ้เสียงชุดนี้ได้แหวนทอง
แม่น
อืม
อืม
โอ้
ฝันดีหลาย
ฟันดีครับครับยูซี่ครับ
ฝันดีตัวฝัน
มันเป็นวันพระพร้อมเด้เมื่อคืนนี่
เออเพราะว่าเสียง
เป็นวันพระ
อืม
เสียงวันพาระมักแม่นแม่นบ่
พร้อม
อืม
แม่นส่วนมากแล้วถ้าฝันวันพระเนี่ย
อืม
อืม
มันมันจะแม่น
อืม
อืม
อืมเมื่อคืนนี่สิบสี่คำผุนซ้ำวันพระใหญ่ซ้ำบ่ล่ะ
ครับ
อืม
แม่น
แต่ว่าพุ่มอยู่นี่แต่ว่าดีคักเนาะ
อืมลูกค้าหลายคือหยังนี่
ลูกค้าหลายคนให้ประจำ
บ่ได้เศร้ามือเศร้าหยัง
อืมไรแมงวัน
บ่แม่นไรแมงวันดิขายไก่
บ่
<laughs> บ่มีหอดเวลาไรแมงวัน
เออ
แมงวันบ่มี
คิดว่า
บ่ได้เศร้าแล้วยืน
เออ
ยืนย่างใกล้เนาะก็ย่างอ้อมล่องคล่องล่องคล่องพอนนก็ตำหุ้งแน่วะ
เนี่ย
เออ
เล่นหัวซักหัวขวมไปตัวบัดนี้พุดเดียว
เออ ว่าสินั่งก็บ่ได้นั่ง
โอ้ยบ่ได้นั่นล่ะมันดีแล้วบ่ต้องไปนั่งหาวดอก
ครับผมเออ
แต่ว่าบ่มีตัวใดเพิ่มเติมแมันบ่
นั่งเอา
อืมคิดว่า
คิดว่า
เอ่
คือสิแปลตัวใดเพิ่มเติมบ่
อมันสิมีอีหยังอยู่บ่มันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเลขที่ปล่อยออกไปนั่นล่ะ
อืม
คือได้แล้ว
อ่าแม่นเพราะว่ามันได้
ได้สิ่งอ่า
มันได้ท่องไหม
เออ
อืม
ครับผม
บ่บ่เกี่ยวกับแหวนสามวงแม่นบ่
เนาะ
เกี่ยวบ่คือจังได
แม่นบ่แอดว่าบ่
เออเพราะว่าแหวนมันสามวงเด้
อ่า
เฮาสิวางในสามศูนย์ซั่นบ่
มาจากแล้วมือก็สิว่าห้าสิแหวนก็สิสามก็สิว่าตัวเนาะ
สามศูนย์ก็เลขอันอัน
อ่า
เนาะ
นั่นขึ้นรถเพิ่นนั่นเด้สามศูนย์
นี่
อ่า
หกหนึ่งก็เสียงเอาแต่แม่
เออโอเลเลขขึ้นรถอันอันร้อยพญานาคขึ้นรถน่ะ
เออ
แม่นก็ต่อ
จักว่าร้อยพญานาคร้อยหยังเขาบ่เห็นเนาะ
ก็จะต่อพุ่นตัว
เออเขาเห็นห้อยขึ้น
มันสิ
จักห้อยหยังล่ะ
มันสิ
อืมเป็นหกสามศูนย์
ห้อยแปลกๆ
อืมก็เป็นไปได้ที่ละเนาะเอาเอาตามที่พ่อเพชรว่านี่แหละเนาะ
อืม
ก็เอ่อ
อืม
อืม
บอกไปได้ว่ารูดศูนย์
เออโอ
เออรูดศูนย์
นั่นบ่ล่ะ
้ครับผม
ตัวเดียวศูนย์หน่อยสิอาจารย์ส้บายเขียน
โอ
ฮะ
ไว้หน่อยสิตัวเดียวศูนย์
ศูนย์
ศูนย์โคโล
อืม
อืมศูนย์โคโล
อ๋อ
อืม
แม่นบ่ซั่น
ศูนย์โคโลแดงกิ่งขึงเอา
อืม อืม
จะลืมว่าได้แหวนสามโมงเด้อพี่น้องเด้อ
รูดศูนย์
อ่า
อ่า เนาะ
ว่าได้แหวนสามวงมันบ่ล่ะ
อ่า
เอออย่าลืมว่าแหวนสามวง
ดึงขึ้นมา
อ่า
คือความหมายก็คือว่าตั้งเอดมินก็เรียกว่า บอแม่นสีสามมาบอนะนะ
เออความหมาย
อ๋อ
อืม
มันเป็นเป็นสามศูนย์สมบอกว่าติ
เออกะสีสามจักแล้วว่าเมื่อหานิ้วกะสีตีกันตัวเรากะสีบ่สามหานบ่
เออ เออ
เอา
อืม
เป็นไปได้
เป็นไปได้เหรอ
คือกันนั่นละ
เออ
เป็นไปได้บ่
เพราะมันเป็นความฝันเนาะ
อืมเออเป็นไปได้บ่ถามผู้ฝันกันเนาะ
เออ
เอาก็ยิบดึงจากขี้ตมขึ้นมาเป็นทอง
อ่า
เออ
เดี๋ยวมามาไปเนาะ
เออ
ดึงเอาจกเอาอีกดึงขึ้นมาอีกก็เป็นอีกเนาะ
เออ
เออ
เป็นทองเนาะ
เออเออ
ครับผม
ป๊าดกูได้ทองตัวนี่วะ
ปฏิว่า อืมมันสิหลายอันหลายอย่างเนาะเอาเอามือนี่ล่ะไปเอาหลายแถว
เออ
อืม
เออ
ดึงขึ้นมา
เออได้สามวง
มาสวมสวมสวมเบิ่งสองสามวงสามวง
อ่า
สามวง
อ่า
แล้วก็ได้ดึงออกมากำเอา
อ่า
ก็เลยหูเมียขึ้นดอกว่า
ได้แล้วล่ะกำเอาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเนาะ
เออ
ครับ
สวมเอาแล้ว
เลยกำเอา
สวมมาแล้วเรียบร้อยอย่าตีไปหลายมันตีนั่นเนาะ
อืม
อืม
ตีตามไปจะพ้นพ้นปีละ เอาศูนย์วงกงต้องศูนย์ใหญ่ศูนย์น้อยบาทเนี่ย
อ่า
ศูนย์อ้อมศูนย์ อ่าแหวนนะครับเฮ้ยที่กับสามวง
เอาจังซั่นล่ะ
เอายกซะก่อนยกซะก่อน
ครับผม เอายกตะวันไหมล่ะ
เอา บ่ว่ามัน
อือ
เออ
โอ้
แล้วแล้วไหม
ยังอยู่ อืม
อ่า
เออไล่มาจะจ่าพระพุทธพูด
อืม
เอา
ผู้ผู้เฒ่ามาเลย
อ่า
อืม
เสียงเอาเด้อ
เออ
ยังไง
งวดนี้
ให้เพิ่นพลาด
ประจำวัน
เออโอ้ย
เออ
ที่
เอาครับอยู่ที่ครับ
ให้เพิ่นพลาดไปซะก่อน
ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรครับอยู่ที่ครับ
อืม
อ่าแห่งว่าโตที่
เออ
ได้นี่ละ
เออ
เอาไปเสี่ยงเบิ้งได้แล้วพอฝันว่าได้แหวนครับอยู่ที่ครับ
ได้แล้ว
บางนาเจ้าของไว้
อืม
เออ
ฟัง
เอาใหญ่มาบัดนี้ใหญ่มา
ครับผม ง่ายไปบ้านนี้ครับ
เอาใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ขอบคุณหลายครับผม
เอาใหญ่ไปทางไหน
ใหญ่ไหม
เออ
บ่
อืม
จ้าเอาใหญ่ไปทางนี้บัดนี้
เอาตรงไปตรงไป
อืมเอา
เออ
ตรงไป
เฮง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 
ครับผมเนาะ
เฮงเฮงปังปังรวยครับ
เอาเอาเอา
ค่ะ
ผม
ผม
สวัสดีค่ะ
ประจำวันที่เท่าไหร่นี่
นะ
สิบเจ็ดครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ